ในซอยเงียบๆกลางเมืองใหญ่ มีร้านอาหารหรูอยู่ร้านหนึ่ง ชื่อว่า เลอปัง Luxury Grill เจ้าของร้านคือเชฟต้น หรือที่หลายคนเรียกกันว่า เชฟกระทะร้อน เคยไปแข่งทำอาหารที่ยุโรป แม้จะไม่ได้รางวัลอะไร แต่กลับมาเปิดร้านหรู ที่ต้องจองคิวล่วงหน้า 3 เดือน ร้านนี้ไม่ใช่ร้านธรรมดา เพราะเขาเสิร์ฟประสบการณ์ ไม่ใช่แค่อาหาร น้ำเปล่าเริ่มต้นที่ 60 บาท ข้าวเปล่าห้ามสั่ง เสียงหัวเราะต้องเบา และถ้าใครใส่รองเท้าแตะมา ก็ขอเชิญกลับก่อนเลย ตรงข้ามร้าน มีเพิงไม้เล็กๆอยู่ร้านหนึ่ง ชื่อว่า ลาบป้าแต๋วไม่มีแอร์ ไม่มีเมนูหรู มีแต่จิ้มจุ่มร้อนๆกับเสียงป้าตะโกน น้อง ลาบขมเพิ่มพริกใช่ไหมลูก วันหนึ่ง เชฟต้นเดินผ่านหน้าร้าน เขาหยุดมอง แล้วเอียงคอเล็กน้อย พร้อมรอยยิ้มที่ดูสุภาพแต่แปลกๆ อืม ดูสนุกดีนะครับ แต่แบบนี้เรียกว่าอาหารเหรอ ไม่มีมาตรฐาน ไม่มี plating ไม่มีเทคนิคอะไรเลย แต่ก็เข้าใจครับ คนไม่มีทางเลือก ก็คงต้องกินอะไรง่าย ๆ แบบนี้แหละ ป้าแต๋วหันมา ไม่ได้โต้ตอบ แค่ยิ้มเล็กน้อย แล้วกลับไปคนหม้อจิ้มจุ่มของเธอต่อ เหมือนคำพูดพวกนั้นลอยผ่านไปกับควัน แต่ที่แปลกก็คือ ร้านป้าแต๋วกลับแน่นทุกเที่ยง มีทั้งพี่วิน พนักงานส่งของ คนทำงานก่อสร้าง นั่งกินกันเสียงดัง แต่ดูมีความสุข บางคนยังไม่ทันวางช้อน ก็ขอห่อกลับบ้านอีกหนึ่งถุง จนกระทั่งวันหนึ่ง เศรษฐกิจเริ่มเปลี่ยนไป คนไม่กล้ากินหรู ค่าครองชีพสูงขึ้นทุกอย่าง ร้านเลอปังเริ่มว่าง ลูกค้าเริ่มหาย เชฟจัดโปรเนื้อวากิวลดราคา แต่คนก็ยังไม่มา ขณะที่ลาบป้าแต๋วเปิดสาขาใหม่ในปั๊มน้ำมัน มีป้ายเขียนว่า อิ่มง่าย ไม่อายเงินในบัญชี สื่อเริ่มมาทำข่าว ลาบร้านเล็ก ขยายสาขาทั่วประเทศ ด้วยน้ำจิ้มรสมือแม่บ้าน ลูกค้าที่เคยนั่งร้านหรู เริ่มเปลี่ยนมาซดจิ้มจุ่มข้างทางแบบเงียบๆ บางคนบอกว่ามันไม่ได้หรู แต่รู้สึกสบายใจกว่า วันหนึ่ง ก่อนที่ร้านเลอปังจะปิดกิจการ เชฟต้นแวะมาที่ร้านป้าแต๋วสั่งลาบหมู แล้วนั่งเงียบๆมองหม้อจิ้มจุ่มที่ไอ้น้ำลอยขึ้น ไม่มีเสียงเยาะ ไม่มีคำเปรียบเปรย มีแค่ความเงียบที่นั่งอยู่ข้างๆความจริง ป้าแต๋วเดินมาเสิร์ฟ แล้วพูดเรียบๆว่า ลาบมันขมนิดนึงนะเชฟ แต่ถ้าขมในใจ ป้าแกให้ไม่ได้หรอกนะ